สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รทบ Story Podcast นะคะ วันนี้เป็นเทปพิเศษค่ะ หยุดยาวแล้วจะไปเที่ยวไหนกันดีนะ เรามีตัวอย่างร้านกาแฟ ร้านชา และร้านขนมที่น่าสนใจมากๆ มาฝากนักศึกษาและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ อยากรู้ว่าร้านอะไรติดตามชมจนจบคลิปนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ เราไปเจอกับอาจารย์กวางและอาจารย์ปุ๋ย ที่จะมาเล่าประสบการณ์การท่องเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวที่มีชากับกาแฟเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ไปเจอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรทบ Story วันนี้อาจารย์ปุ๋ยค่ะ จากหลักสูตรผู้ประกอบการธุรกิจบริการและการท่องเที่ยวนะคะรับหน้าที่พิธีกรวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับอาจารย์กวางนะคะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์กวางจากสาขาธุรกิจการบินค่ะ
โอเคค่ะอยากถามอาจารย์กวางอย่างนี้ค่ะ ว่าในช่วงวันหยุดยาวอาจารย์กวางได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวไปไปสถานที่แบบไหนบ้างคะอาจารย์กวางคะ
อ่าต้องขอเท้าความนะคะย้อนไปก่อนก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์อยู่ที่สาขาธุรกิจการบินนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเป็นลูกเรือนะคะ หรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยเกือบประมาณเกือบสิบกว่าปีนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตของลูกเรือเนี่ยในช่วงวันหยุดยาวๆเนี่ยเราไม่ได้มีเหมือนทุกคนทั่วไปใช่ไหมคะเราก็อาจจะต้องไปบิน
อืมค่ะ
แต่ว่าโชคดีหน่อยค่ะ เวลาช่วงไปบินเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสไปในสถานที่แปลกๆ หรือว่าสถานที่เที่ยวที่อาจจะไม่เหมือนใครค่ะอาจารย์ปุ๋ย
อืม โอเคค่ะพูดถึงสถานที่แปลกๆแล้วเนี่ยถ้าอยากจะให้อาจารย์กวางลองเลือกมาสักสองสามที่ลองดูว่าเออมันจะมีความแปลกใหม่น่าสนใจยังไงอาจารย์กวางลองเลือกมาสักนิดนึงได้ไหมคะ
อืม ได้ค่ะ ถ้าเกิดให้เลือกนะคะประเทศเนอะเอาประเทศก่อนก็จะมีเคนยาแล้วก็อียิปต์ค่ะสองประเทศนี้เลยที่กวางให้เรียกว่าอาจจะไม่ได้แปลกแต่ว่าอาจจะเป็นสถานที่หรือประเทศที่คนไทยอาจจะไม่ได้มีนิยมไปมากนักนะคะ
จริงๆแล้วสำหรับปุ๋ยก็ว่ามันแปลกอยู่นะมันถึงว่าสองสถานที่เราอาจจะไม่ได้คุยกันในวงเพื่อนหรือว่าในอะไรแบบนี้บ่อยๆถ้าอยากให้อาจารย์กวางเล่าเป็นเคนยาก่อน
อ่า
เคนยา
เคนยาเนี่ยนะคะโดยปกติถ้าถามต้องถามอาจารย์ปุ๋ยก่อนว่าถ้านึกถึงเคนยานึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวหรือนึกถึงอะไรดีกว่าคะ
เอ่อพูดถึงเคนยานะคะประเทศนี้ก็คงจะนึกถึงเป็นเอ่อทุ่งหญ้าซาฟารีเป็นสวนสัตว์เป็นเป็น
อืม
เอ่อดูชมสัตว์อะไรประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ถูกต้องก็คือที่เคนยานะคะฮอตฮิตของเขาเลยเนี่ยโดยโดยปกติทั่วไปนะที่พวกฝรั่งเขาไปเที่ยวกันนะคะเขาจะไปเนี่ยค่ะไปซาฟารีไปดูสัตว์นะคะในทุ่งทีนี้เนี่ยอย่างของคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอาจจะไม่ค่อยรู้จักหรือว่าไม่ค่อยไปมากนักนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่หนึ่งที่กวางไปแล้วแบบชอบมากนะคะนั่นก็คือชื่อว่าเลคไนวาชา
อืม อืม ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อ่า
เลคไนวาชาเนี่ยอยู่ที่ประเทศเคนยาห่างจากตัวเมืองไนโรบีหรือว่าเมืองหลวงของเขาเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงโดยนั่งรถไป
อืมค่ะ
ที่เลคไนวาชามีอะไรนะคะอาจจะมีสัตว์เนี่ยแหละค่ะทั่วไปแต่ว่าที่ชอบมากที่สุดคือจะมีนกฟลามิงโก ช่วงที่แบบนกฟลามิงโกมาเนี่ยตรงที่เอ่อเป็นทะเลสาบนะคะ นกเขาจะมายืนอยู่แล้วเขาจะมองเห็นไปเนี่ยเป็นสีชมพูเลยค่ะอาจารย์ปุ๋ย
อืม
แล้วพอไปดูเนี่ยนกน่ารักมาก อืม
เมื่อกี้กำลังจะถามเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนกฟลามิงโกเวลาไปเจอตัวจริงๆแล้วมันสีอะไรเพราะปกติแล้วอะเราก็ไม่แน่ใจที่ชมพูหรือหรือส้มถูกไหมปกติแล้วแต่อาจารย์ก็ไปอาจารย์กวางก็ไปมาเป็นสีชมพูเลย
จริงๆ ตัวนกฟลามิงโกเองเนี่ยเขาก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีชมพู แต่ว่าสีชมพูก็จะมีเล็กๆอะนะคะ เพราะว่าตัวนกฟลามิงโกมารวมกันยืนรวมกันเยอะๆเนี่ยเวลาเรามองไปมันจะเห็นเป็นสีชมพูพรึบเลยค่ะอาจารย์ปุ๋ยน่ารักมาก
น่าจะ น่าจะเป็นภาพที่สวยมากนะถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปแล้วมี back background เป็นฟลามิงโกสีสี่สวยๆ
ใช ใช่ใช่ใช่ตื่นเต้นมากตอนนั้นตื่นเต้นมาก <laughs> อยากชวนทุกคนไปนะคะ
เนาะ <laughs> จริงๆแค่ได้ยินว่ามีฟลามิงโกอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากจะถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองไปดูแต่ว่าในเรื่องขอ่งของของค่าใช้จ่ายถ้าเกิดจะไปทริปประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์กวาง
ใช ถ้าพูดถึงไปเคนยาเนี่ยถ้าเกิดซื้อทัวร์นะคะ ก็อยู่ราคาประมาณต่ำสุดเนี่ยแปดหมื่นถึงสองแสนบาท แต่ว่าการไปเคนยาเนี่ยอาจจะมีความเขาเรียกว่า step ในการไปเนี่ยเยอะนิดหนึ่งอาจารย์ปุ๋ย
ค่ะ
คือนอกจากตั๋วเครื่องบินนะคะ ที่จะต้องซื้อเนี่ยก็ราคาสูงนิดหนึ่งเพราะว่า
ราคาสูงอืม
ใช้ระยะเวลาบินเนี่ยแปดชั่วโมงถึงเก้าชั่วโมงและสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนั้นก็คือการฉีดไข้เหลืองนะคะฉีดฉีดวัคซีนอืมใช่
อืม ค่ะอืมโอเค
แต่กวางโชคดีไงเป็นลูกเรือไปก็อาจจะแบบตัวตัววัคซีนเนี่ยลูกเรือทุกคนจะต้องต้องฉีดอยู่แล้วนะคะแล้วพอไปถึงที่นั่นอ่ะเราซื้อทัวร์
อืม
local เนี่ยก็อาจจะถูกลงมาหน่อยหรือว่าเราอ่ะรู้จักคนหรือว่าเช่ารถไปเนี่ยก็ก็ถูกลงมานิดนึงอะค่ะอาจารย์ปุ๋ยอันนี้เป็นความโชคดีของลูกเรือนะคะ
อืมโอเค
ถ้าน้องๆได้มาเป็นลูกเรือเนี่ยก็จะได้ไปเที่ยวสถานที่แบบนี้อืม
โอเคถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยทุกคนถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเคนยาจากที่ฟังอาจารย์กวางมาเนี่ยก็ต้องเตรียมเอกสารดีๆเตรียมว่าเออมันมีมาตรการอย่างไรแล้วก็
ใช
ต้องเอ่อฉีดวัคซีนประเภทไหนก่อนที่จะเข้าประเทศเขาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคแล้วพูดถึงเอ่อเรื่องของ culture วัฒนธรรมแล้ววิถีความเป็นอยู่ของ native หรือว่าคนเคนยาเนี่ยค่ะเขามีวิธีการใช้ชีวิตหรือว่าเอ่ออะไรยังไงบ้างคะอาจารย์กวางคะ
จริงๆเคนยาเนี่ยเขาก็จะแบบถ้าในเมืองหลวงนะคะก็จะแบบทั่วไปเนี่ยค่ะเหมือนเราเลยแต่ว่าถ้าถัดออกไปจากเมืองหลวงนิดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็นชนเผ่าเขาจะเรียกเป็น
อืม
tribe ซึ่งชนเผ่าของเคนยาเนี่ยเขามีหลายร้อยชนเผ่ามากแต่ละชนเผ่าเขาจะมีวัฒนธรรมที่ต่างกันและมีเอ่อเขาเรียกว่า
อ่า อ่า
เครื่องเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าของเขาเนี่ยที่ยังคงเอกลักษณ์ของเขาอยู่อะค่ะอาจารย์ปุ๋ย
อ่า ค่ะ อ่าแล้วอาจารย์กวางได้ไปเต้นแบบ
ไปไปไป
ชนเผ่าไหมคะเออนึกภาพว่าชาวเคนยาจะมีการแบบว่าล้อมวงแล้วก็ชวนกันเต้นชวนกันร้องเพลง่
ไป ใช คือด้วยความที่เขาอะอยู่ในภูมิประเทศที่เป็นทุ่งหญ้า
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องเอ่อมีเลยก็คือเขาจะต้องแบบเสียงดังอะค่ะอยู่ในอยู่ในแบบอยู่ในอยู่ใน
ค่ะ อ่า
tribe หรือว่าอยู่ในชนเผ่าเขาเนี่ยเขาจะต้องเสียงดังมีการกระโดดมีไม้เท้ามีมีอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเราไปในสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีชนเผ่าอย่างเงี้ยมาด้วยเราก็เข้าไปจอยได้เขาก็จะบอกว่าเออมากระโดดกับเขาไหมก็จะแบบเป็นเป็นชาวเคนยานะคะ
อ่า ค่ะ
ชาวมาไซเขาเรียกชาวมาไซก็จะกระโดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ฟังดูน่าสนุกเหมือนกันอาจารย์กวาง รู้สึกยังไงบ้างเวลาได้แบบเข้าไปร่วมกิจกรรมกับเขา
คือคือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าตอนที่ไปถึงอะนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่ไม่เคยเจอ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราโชคดีที่แบบ เอ้ยเราได้มาถึงจุดนี้ถ้าเราไม่ได้เป็นลูกเรือค่ะเราอาจจะแบบไม่เคยมีไอเดียนี้หรือไม่เคยมีความคิดว่าเรามาจะมาเที่ยวประเทศนี้พอได้มาถึงจริงๆเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นการเปิดโลกเราแล้วก็โชคดีจังเลยที่เราได้มาเห็นอะไรแปลกใหม่แล้วก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ค่ะมาแชร์แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะคะถ้ามีโอกาสลองไปเที่ยวเคนยาดู
อ่า อืม อืม
สภาพอากาศนี่คือเรียกว่าดีอ่ะคือเย็นนะคะเย็นสบายกว่าที่ประเทศไทยใช่
อ่าเอาอากาศเย็น อ่าจริงๆแล้วเราอาจจะนึกภาพว่าไปประเทศเอ่อทวีปนั้นแล้วเนี่ยต้องเป็นอากาศแบบร้อนชื้นหรือว่าร้อนแน่ๆแต่ว่าอากาศเย็น
คือร้อนก็มีแต่ว่าสั้นไม่ได้ยาวเท่าประเทศไทยแต่ว่าส่วนมากแล้วอุณหภูมิประมาณยี่สิบกว่าองศา
อ่ะ อ๋อ เขาถือว่ากำลังเย็นสบาย
ถูกต้องค่ะ
คือช่วงที่แบบว่าเริ่มจะบ่ายจะเย็นแล้วก็จะความกดอากาศก็จะเริ่มต่ำลง
ใช่ถูกต้องเลย
โอเค อีกเรื่องหนึ่งไม่ถามไม่ได้เลยอาจารย์กวางเราเป็นคนไทยเนี่ยเราจะมีความ
<coughs>
concern ในเรื่องของอาหารการกิน
อืม
เรารู้สึกว่ามื้ออาหารในแต่ละมื้อแล้วก็อาหารในแต่ละอย่างในประเทศเคนยาที่อาจารย์กวางไปมาเนี่ยมีความทานยากทานง่ายหรือมีเมนูเป็นแบบ favorite dish อะไรไหม
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากวางอ่ะไม่ทานเนื้อ
อ่าอ๋อ
ไม่ทานเนื้อวัวนะคะแต่ว่าที่เคนยาเนี่ยเขาก็จะเน้นเป็นเนื้อวัวเนื้อไก่เนื้อแพะนะคะเพราะฉะนั้นตัวกวางเองก็อาจจะหลีกเลี่ยงตรงนี้แต่ถามว่าคนไทยไปเนี่ยถ้าทานเนื้อได้เนี่ยกวางว่าสบาย
อื ม
ก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าไม่ทานเนี่ยก็ยังมี
อืม
choice อื่นให้เลือกเขาจะทานเป็นพวกไหนก็จะเป็นพวกสเต็กค่ะสเต็กที่เป็นแบบสเต็กเออ
อ๋อ
เป็น beef เป็นเป็นแต่ไม่ค่อยมีเนื้อหมูเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นแบบเป็น lamb เป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็ทานได้ทานได้
ส่วน โอเคแสดงว่าส่วนประกอบหลักจะเป็นเนื้อสัตว์
เนื้อสัตว์ถูกต้อง
อ๋อแล้วก็อาจจะเป็นมีมีมีเป็นแกงเป็น dip เป็นซอส
ถูกใช่แล้วเขาก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นคล้ายๆเป็นแป้งเป็นแป้งข้าวโพดของเขาที่ทำออกมาเป็นคล้ายๆแบบเหมือนมันบดอะค่ะแต่ว่าเป็นเนื้อแป้ง
อ่า ค่ะ
อืมเป็นอาหารประจำของเขาอย่างคนไทยทานข้าวอ่ะอันนั้นเขาก็จะทานเป็นแป้งบดอันนั้นมากกว่าค่ะ
ค่ะ โอ้พูดถึงแล้วก็อยากถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปชิมนะถ้าเกิดว่าคนที่ชอบทานอาหารหลากหลายอะไรเงี้ยอย่างอย่างของเอออินเดียอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นแป้งนานใช่ไหมคะนึกภาพออกถ้าเกิดชอบทานอะไรประมาณนั้น่เนี่ยก็น่าจะชอบอาหารที่เคนยา
อืมใช่ใช่ใช
ทีนี้เอออาจารย์กวางมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมนอกจากการไปซาฟารีหรือว่าชม สัตว์ป่าที่นั่น
คือที่นู่นเนี่ย ชอบมากอีกอย่างหนึ่งคือเป็นร้านอาหารและร้านกาแฟของเขา
อ่ามีมีเป็น coffee shop มีเป็นคาเฟ่เหมือนกันอ่ะ
ใช่ คือกาแฟเคนยาเคยได้ยินไหมคะเคนยาเอเอดังมากนะคะเป็นเมล็ดเมล็ดพันธุ์ที่ขึ้นชื่ออันดับต้นๆของโลกเลยเขาใช้คำว่าเคนยาเอเอ
อืม อ่า ค่ะ
ซึ่งก็ปลูกแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประเทศเคนยาเพราะฉะนั้นกาแฟเขาเนี่ยจะค่อนข้างอร่อย
อืม
ก็คือเปรียบเทียบกับทั่วทั่วโลกก็จะมีเป็นเอธิโอเปียหรืออะไรก็แล้วแต่เคนยาก็จะมาเนี่ย
อืม ค่ะ
คู่คี่สูสีเพราะฉะนั้นด้วยหนึ่งอากาศดีนะคะแล้วก็สองมีกาแฟที่อร่อยแล้วสามคนเคนยาเขาชอบดื่มชาและกาแฟอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอไปถึงเนี่ยไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมันก็ใช้ได้เลยนะเราเราชอบทานกาแฟอยู่แล้วนะคะไปชิลไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตามสถานที่เขาเรียกว่าออกไป
อืม อ่า ค่ะ
ข้างนอกเมืองเล็กน้อยนะคะเขาจะมีเป็น
ค่ะ
ร้านกาแฟร้านอาหารที่จะตกแต่งหรือว่าอยู่ในทุ่งอะค่ะอยู่ในทุ่งอยู่ในสวนบางทีเนี่ยในทุ่งในสวนนั้นเนี่ยก็จะมีแบบมีกวางมาเดินเล่นเราก็ทานไปด้วยอะไรด้วยถ้าเกิดบางคนเห็นที่โฆษณาเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเป็นโรงแรมยีราฟ
อืม โอเค
ที่ทานข้าวอยู่แล้วยีราฟก็จะแบบ
อืม เออเหมือน
พอหัวเขามาสอง
เหมือนเคยเห็นภาพอืม่
ใช ใช่เขาจะแบบเนี่ยใช้สัตว์นะคะก็คือที่ Big Five ของเขาหรือว่าสัตว์ที่ไม่ว่าจะเป็นม้าลายยีราฟแล้วก็ช้างอะไรพวกเนี้ยค่ะเขาก็จะใช้เข้ามาเป็นส่วนประกอบแล้วก็ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไปอะค่ะ
ค่ะ อืม อืมโอเคพออาจารย์กวางเล่าอย่างนี้แล้วเนี่ยนะหลายๆคนน่าจะมีไอเดียในการไปเที่ยวประเทศเคนยามากขึ้นคือไม่ได้ว่าเป็นไปประเทศแถบนั้นแล้วมันจะเป็นแค่ทุ่งหญ้าซาฟารีไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้ทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาหารใช่ไหมคะกิจกรรมอื่นๆมีกามีกาแฟด้วยแสดงว่าพวกคา cafe hopper อะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าแล้วนะ
ต้องแล้วค่ะต้องแล้วค่ะ
ต้องไปแล้วนะใช่ไหมคะโอเคค่ะทีนี้นอกจากเคนยาแล้วเมื่อกี้อาจารย์กวาง
ต้องไปใช่ค่ะ
เอ่อเอ่ยมาถึงประเทศอียิปต์ไหมคะ
อียิปต์ใช่ถูกต้อง
อ่าแล้วแล้วอียิปต์เนี่ยจากที่เรา อ่ะส่วนตัวปุ๋ยเองเนี่ยเป็นคนชอบดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นจะเห็นแต่พวกแบบ
อืม
history หรือว่าประวัติเกี่ยวกับเอ่ออะไรนะพีระมิดใช่ไหมคะแล้วก็มีเป็นเอ่อมัมมี่
อืม
มีอะไรอื่นๆนอกจาก ไปการไปดูพีระมิดหรือว่าไปดูพวกสุสาน อะไรพวกนี้ไหม
ที่เคยไปก็คือจะมีเป็นโรงงานคริสตัล
อ่าโอเค
เพราะว่าที่นู่นเนี่ยเขาจะชอบคริสตัลหรือว่าผลิตนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะมีเป็น chandelier ก็ไปที่โรงงานแล้วก็เห็นถึงการทำของเขาแล้วก็
อ่า ค่ะ
อยากจะขนกลับบ้านเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อียิปต์เขาชอบมากนะคะนั่นก็คือพรม
ค่ะ อ๋อพรมก็คือพรม
ใช่โรงงานพรมเนี่ยค่ะพรมทั่วไปเลยที่นู่นเขาแบบจะต้องมีพรมแบบทุกบ้านจะต้องมีพรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำจากขนสัตว์ที่ที่อยู่ที่นู่นมันก็จะแบบหนึ่งก็คือด้วยความที่เขาพอเขาชอบแล้วเขามีวัตถุดิบนะคะเขาก็
อืมค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะ
ทำได้ออกมามีโรงงานมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันสวยให้เลือกแปลกแตกต่างมีเขาเรียกให้เลือกเลือกเยอะแล้วก็ราคาถูกค่ะ
อืม อ๋อจริงๆแล้วพอจะเดาได้จริงๆแล้วดูแล้วเนี่ยคนที่อียิปต์อาจจะชอบพวก
อืม
decoration accessory ต่างๆเครื่องประดับ
ใช
เครื่องแต่งกายเสื้อเครื่องผมเครื่องอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์กวางแล้วอาจารย์กวางได้ไปลองเออใส่ชุดแบบ
่
ประจำถิ่นอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ของของที่อียิปต์ยังอะค่ะยังยังยังไม่เคย
ยังเขายังไม่มีเนาะ
ยังไม่เคยใช่แต่ว่าถ้าไปตลาดนะก็จะมีของตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะมีปาปิรุสมีอะไรของตกแต่งบ้านแล้วก็อาจจะมีแบบต่างหู
อ่ะก็จะมีขาย ค่ะ อืม
มีสร้อยมีอะไรที่เป็นเหมือนคล้ายๆคลีโอพัตรา
อ่าใช
ใช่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 ค่ะ
่คลีโอพัตราแล้วอาจารย์กวางได้ไปได้ไปขี่อูฐไหมคะ
ไปค่ะก็คือ
อ่า
เอ่อวันนั้นไปที่พีระมิดกีซ่ากีซ่าก็คือเป็นพีระมิดใหญ่สามอันนะคะที่วางเรียงกันก็คือใหญ่สุดของที่อียิปต์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะที่กีซ่าเพราะที่นั่นเนี่ยเขาก็จะมีแบบเนี่ยค่ะให้เช่าขี่อูฐนะคะแล้วเขาก็ถ่ายรูปให้
อืมพูดถึงทริปที่ไปอียิปต์แล้วเนี่ยอาจารย์กวางมันมีความยากง่ายกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเคนยาแล้วเนี่ยเราจะว่ามันยากกว่าไหมหรือว่ามาตรการเขาเป็นยังไงบ้างอะคะ
จริงๆมาตรการก็คล้ายๆกันนะคะเพราะว่าอยู่ในแถบทวีปแอฟริกา
อ่า
แต่ว่าที่อียิปต์อาจจะไม่
ค่ะ
require เรื่องการฉีดวัคซีน
อ๋อค่ะ
ไข้เหลืองนะคะ เพราะว่าอาจจะต่างกัน ทีนี้เนี่ยการไปเที่ยวอียิปต์ก็ต้องใช้ทัวร์เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าการเดินทางเนี่ยอาจจะไม่ได้มี เอ่อเขาเรียกว่ารถสาธารณะเข้าถึงทุกๆที่
ค่ะ
เพราะว่าตัวกีซ่าเองหรือพีระมิดเนี่ยค่ะก็อยู่ห่างจากตัวเมืองของอียิปต์
อื ม
เพราะฉะนั้นการไปเนี่ยก็แนะนำนะคะให้ซื้อเป็นทัวร์ดีกว่า
อืมโอเค
ซื้อจากทัวร์เมืองไทยเนี่ยค่ะดี
อ๋อซื้อซื้อที่นี่ดีกว่าอ่านะคะ
ใช่ซื้อที่ที่ที่ไทยเลยก็ได้นะคะเขาก็จะติดต่อทัวร์ที่อียิปต์เอาไว้แล้วแล้วก็เดินทางไปถึงเนี่ยมันก็จะสะดวกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะแล้ว ปกติแล้วเนี่ยนึกภาพอียิปต์ก็จะเป็นทะเลทรายเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจังกวางแล้วมันมีกิจกรรมหรือว่าสถานที่ในเมืองบ้างไหมในตัวเมืองที่น่าสนใจ
ใช่ ตัวที่ในเมืองเนี่ยจะมีเป็นกลางคืนช่วงกลางคืนเนี่ยนะคะด้วยความที่
อ๋อค่ะ
landscape เขาคือจะมีเป็นภูเขาบ้างนะคะแล้วก็มีเป็นพื้นดินบ้าง
ค่ะ อ่า
ที่เคยไปตอนกลางคืนก็คือคนอียิปต์ก็ชอบดื่มชาเช่นกันเพราะฉะนั้นช่วงกลางคืนอากาศอียิปต์ก็คือดีเช่นกันนะคะอากาศจะค่อนข้างเย็น
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปนั่งดื่มชาแล้วก็มองวิวนะคะเขาจะเป็นเหมือนคล้ายๆหน้าผาแหละค่ะแล้วก็มองไปเห็นวิวแล้วก็ดื่มชา
ค่ะ
Open air outdoor
ถ่ายรูปสวยอีกแล้ว
ใช่
ถ่ายรูปสวยอีกแล้ว
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสองประเทศที่แนะนำค่ะอาจารย์ปุ๋ยอยากไปไหมคะอยากไปประเทศไหนอีก
ค่ะ อยากชอบอียิปต์ถ้าเกิดว่าถามปุ๋ยก็คือปุ๋ยชอบเลยเพราะว่าชอบดูหนังแล้วหนึ่งแล้วก็ชอบเอ่อ
อืม
history กับพวกอย่างที่อาจารย์กวางบอกคลีโอพัตรามัมมี่อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เวลาเห็นในหนังแต่ละแต่ละครั้งเนี่ยจะเข้าไปต้องเข้าไปหาสมบัติหรือว่าเข้าไปขุดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสปุ๋ยก็อยากจะไปอียิปต์
ต้องไปต้องไปค่ะต้องไปแต่ไปไปมาแล้วใช่ไหมคะ
เคนยา ยังไม่เคยไป <laughs> พูดเหมือนเคยไปไหมพูดเหมือนเคยไปเคนยาก็น่าสนใจ
ยังไม่เคย อ่า ต้องไป อันนี้ก็เป็นสองประเทศที่อยากแนะนำทุกคนนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์กวางมากที่มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศที่แบบฟังดูแล้วเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่น่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่มากไม่ว่าจะเป็นเคนยาหรือว่าจะเป็นอียิปต์ทีนี้เนี่ยสายกาแฟค่ะปุ๋ยเองก็ชอบทานกาแฟเหมือนกันพออาจารย์กวางเล่าให้ฟังว่ามันมีเออคาเฟ่มันมีกาแฟแบบเมล็ดพันธุ์ของเออเคนยาเองหรือว่าเป็นจิบชาของอียิปต์เองเนี่ยฟังแล้วเนี่ยอยากจะบอกอาจารย์กวางเหมือนกันว่าในบ้านเราเนี่ยในประเทศเราเนี่ยก็มีสถานที่ที่เป็นเอ่อทำกาแฟหรือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นเก๋ๆเนาะคะเป็นเป็นคาเฟ่เก๋ๆวันนี้เดี๋ยวปุ๋ยจะพาอาจารย์กวางนะคะไปสถานที่เหล่านั้นในบ้านเราปุ๋ยจะพาอาจารย์กวางไปหาอาจารย์แก้มซึ่งตอนนี้อาจารย์แก้มคิดว่าน่าจะชิมกาแฟลองไปไม่รู้กี่แก้วแล้วนะคะเราไปหาอาจารย์แก้มกันเลยค่ะ
อืม อืม ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์กวางและก็อาจารย์ปุ๋ยค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้แก้มดื่มกาแฟไปหลายแก้วมากๆเลยนะคะ ดื่มไปเนี่ยก็คิดถึงนักศึกษาค่ะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นผู้ประกอบการ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เราก็จะมีคำถามในใจใช่ไหมคะว่าเราจะทำยังไงให้ธุรกิจเนี่ยมันน่าสนใจนะคะ อย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีเอกลักษณ์นะคะ เราต้องอาจจะเป็นธุรกิจที่เป็น niche market ก็ได้นะคะ หรือว่ามีอะไรที่เป็นจุดเด่นออกมา เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็เลยมีตัวอย่างนะคะ ร้านกาแฟแล้วก็ร้านขนมนะคะ ร้านชานะคะ ทั้งหมด สาม ร้านค่ะ มาให้นักศึกษาดูว่าร้านทั้งสามร้านเนี้ยเขามีเอกลักษณ์นะคะ ที่ทำให้เราไปกินแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นร้านเดียวที่อยู่ในกรุงเทพเป็นร้านเดียวที่อยู่ในเมืองไทย แล้วก็เป็นร้านที่เราเนี่ยอยากจะแนะนำให้คนอื่นๆมา เพราะว่ามันมีเอกลักษณ์มากจริงๆค่ะ ร้านนี้นะคะคาเฟ่แรกชื่อว่าเบลก้านะคะเบลก้าเป็นภาษารัสเซียนะคะ แปลว่ากระรอกนะคะ พูดถึงภาษารัสเซียแสดงว่าคาเฟ่นี้นะคะ เป็นคาเฟ่รัสเซียค่ะ รัสเซียยังไงนะคะ รัสเซียตั้งแต่เราเดินเข้ามาเลยค่ะ เราจะเห็นบรรยากาศของร้านนะคะ เป็นรัสเซียทั้งหมดนะคะ อุปกรณ์ของตกแต่งร้านนะคะ ก็จะเป็นของที่สื่อให้เห็นว่าเป็นรัสเซีย เป็นประเทศรัสเซียนะคะ เช่นตุ๊กตาแม่ลูกดกนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นโมเดลนะคะ รวมถึงอาหารนะคะ แล้วก็ขนมเครื่องดื่มของร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรขนมจากรัสเซียนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ จานชามทุกอย่าง ก็จะมีความเป็นรัสเซียไปหมดเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะเบลก้าคาเฟ่รัสเซียนะคะ อยู่ที่ถนนสีเวียงค่ะ ก็คือใกล้ๆกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะคะ คุณคิวปิดค่ะ คุณบุญภาพดินบูลค่ะ สวัสดีค่ะ อยากจะรบกวนถามคุณคิวปิดค่ะว่าที่มาที่ไปของร้านเนี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างอะคะ
จริงๆตั้งใจว่า พื้นที่ตรงนี้จะใช้เป็นออฟฟิศของบริษัททัวร์ครับผม แต่บังเอิญว่าจังหวะนั้น มีโควิดก็เลยปรับเป็น คาเฟ่แทนครับพอเป็นคาเฟ่ปุ๊บก็ เลยคิดว่าน่าจะเอาคอนเซปต์ของรัสเซียมาเพราะว่าเออบังเอิญแฟนเนี่ยจบ ที่รัสเซียมาครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างสมัยก่อนเวลาไปรัสเซียครั้งแรกๆนะครับเออคนเขาก็จะบอกว่าขนม ของกินรัสเซียไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ แต่พอเราไปเองจริงๆมันก็อ้าวร้านอร่อยมันก็มีนี่นาอะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าคนไทยอาจจะมีความเข้าใจผิดบางอย่าง บางคนอาจจะเข้าใจว่าอาหารรัสเซียเอ่อมีอยู่เท่านี้ไม่อร่อยอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วมันมีที่อร่อยก็เยอะอยู่หลากหลายครับ ก็เลยคิดว่าเออทำเป็นธีมรัสเซียดีกว่าครับคือแฟนก็จะเอาสูตรเนี่ยมาจากเอ่อสูตรของคนรัสเซียเลยครับหลายๆอย่างแล้วก็มีขนมบางอย่างที่ เอ่อได้คนรัสเซียเป็นคนทำด้วยครับ
อยากให้คุณคิวปิดค่ะแนะนำน้องๆที่กำลังคิดจะเปิดธุรกิจของตัวเองค่ะ
ส่วนตัวนะครับคิดว่าการที่มี คอนเซปต์ชัดเจนก็เป็นเรื่องที่เป็นจุดแข็งสำคัญนะครับมันทำให้ เวลาคนที่มาร้าน เราเนี่ยเหมือนมารู้จักตัวเราอีกทีหนึ่งนะครับเคยมีคนบอกผมตอนแรกๆไว้ว่า ให้คิดว่าร้านกาแฟเนี่ยเป็นเหมือนตัวตนของเราที่อยากจะแสดงออกมาว่าเราเป็นคนแบบไหนอยากให้คนที่เข้ามาเนี่ยรู้จักเราในลักษณะใดอะไรแบบนี้ครับ ก็อยากให้ยึดตรงนี้ไว้เยอะๆเพราะว่ามันจะเป็น จุดที่มันไม่มีใครเลียนแบบได้ครับแล้วคิดว่าถ้าเราสนิทกับลูกค้าสร้างสังคมบางอย่างขึ้นมาได้เนี่ยลูกค้าก็จะไม่จากไปไหนครับ
วันนี้ปุ๋ยค่ะอยู่ที่ร้านคอคอฟฟี่กับเจ้าของร้านค่ะคุณพิมพ์พิมพ์ประพานสวัสดีค่ะคุณพิมพ์
สวัสดีค่ะอาจารย์
อยากให้คุณพิมพ์ช่วยเล่าเรื่องบอกนิดนึงว่าร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะคุณพิมพ์
เอ่อร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ซอยยี่สิบหมู่บ้านศรีสันนครค่ะถนนเทพรักษ์ค่ะคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ตั้งชื่อร้านให้คอ Coffee เนี่ยแปลเป็นไทยก็คือเหมือนง่ายๆตรงตัวเลยก็คือคอกาแฟ
อืม
คือปกติเนี่ยก่อนนี้ท่านจะเอ่อออกจากงานมาช่วงเกษียณนะคะท่านจะชอบสอบแสวงหาร้านกาแฟที่เป็นร้านเอ่อที่มีความอร่อยมีกลิ่นหอมต่างๆ จนกลายเป็นความชอบนะคะแล้วหลังจากที่ท่านเนี่ยเอ่อเกษียณออกมาจากงานแล้วก็อยากจะหาอะไรที่เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็สบายใจด้วยก็เลยชื่อคอกาแฟเนี่ยมาจากการที่คุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบสังสรรค์แล้วก็พบปะอยู่แล้วก็เลยอยากจะให้คนที่ชื่นชอบในเอ่อสิ่งเดียวกันเนี่ยมาพูดคุยแล้วก็มาเสพมาดื่มด่ำกับบรรยากาศในร้าน
คุณพิมพ์แนะนำสองเมนู signature ของทางร้านกาแฟของคุณพิมพ์ค่ะ
ค่ะต้องแก้วนี้เลยค่ะ
อ่าค่ะ
ช็อกโกแลตปั่นเพิ่มคาราเมลนะคะที่ให้เป็นเมนูแรกนะคะเป็น best seller ของที่นี่เลย
อ่าค่ะ
นะคะอีกเมนูหนึ่งก็จะจะเป็นเอ่อลาเต้ coffee ค่ะอันนี้ก็คือจะขายดีมากในทุกๆเช้าเลยค่ะ
อ่า พูดถึงเรื่องของสบู่
ค่ะ
ที่มาที่ไปของสบู่หรือว่าสบู่กากกาแฟเนี่ยเป็นยังไงมายังไงบ้างคะคุณพิมพ์
คือตอนแรกเนี่ยนะคะยิมอยากอยากจะทำเอ่อของ ดี ไอ วาย สักอย่างหนึ่งแต่คือตอนนั้นเนี่ยทุนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยทีเนี้ยเราก็มานึกขึ้นได้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเปิดร้านกาแฟอยู่คนละร้านแล้วก็จะมีกากกาแฟที่ได้จากการทำกาแฟในทุกวันวันหนึ่งเนี่ยคือปริมาณเยอะๆเลย เราก็จะชอบมีเอ่อคนเนี่ยขอไปซื้อต่อเอาไปทั้งขัดผิวไปมาร์กหน้าบ้างรวมถึงเอาไป เอ่อโรยใส่ต้นไม้บ้าง เราก็ไปขอมาเอามาตากให้แห้งแล้วก็ทำกระบวนการต่างๆให้มันหายชื้นนะคะ เพราะว่าถ้ากากกาแฟเนี่ยมันจะมีเชื้อราง่ายมาก ถ้าชื้นนิดนึงเนี่ยเชื้อรามันจะขึ้นและลามทั้งหมด ทีนี้พิมก็เลยเอาไปลองไปตากแดดดู เอาลองไป เอ่อใส่ไมโครเวฟดู ลองไปคั่วในกระทะดูนะคะผลสุดท้ายแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าวิธีการธรรมชาตินั่นก็คือตากแดดเนี่ยจะทำให้กาแฟเนี่ยแห้งแล้วก็ไม่ชื้นที่สุดนะคะพิมก็เลยทำผลิตภัณฑ์มาสองอย่าง ก็จะมีสบู่สครับกากกาแฟเป็นตัวนี้ค่ะ ร้านของเราเนี่ยก็คือเปิดโอกาสให้กับบุคคลภายนอก โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเพื่อนของคุณเอง
ค่ะ
ที่เริ่มทำธุรกิจอะไรเล็กๆก็
อืม
เอ่อให้นำมาฝากขายได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นเอ่อซีเรียล กลิ่นเนยนมแล้วก็กลิ่นคาราเมลน้ำผึ้ง ปกติเนี่ยจะมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าพอดีขายดีแล้วก็หมดไปแล้ว ก็จะเหลือแค่ตัวนี้ประมาณนี้ค่ะ ก็อุดหนุนกันได้นะคะอันนี้ก็คืออร่อยมากเหมือนกัน
ค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราทั้ง สี่ คนก็เข้ามาอยู่ในร้าน Tea Time and Space นะคะ ที่ทองหล่อซอย ยี่สิบห้า ค่ะ โดยเรามานั่งกันอยู่ที่บาร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นเนี่ยก็จะกำลังทานชาดื่มชากันไปแล้ว สองสาม แก้วนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มี story มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ โดยเรานั่งอยู่กับเจ้าของร้านนะคะ พี่ปลานันทิดารัตนกุลค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปลา ที่มาของร้านนี่มีคอนเซ็ปต์เป็นยังไงคะพี่ปลา
โอเคเอ่อร้าน Tea Time and Space เนี่ยถ้าพูดถึงตั้งแต่ชื่อเลยนะคะ
ค่ะ
Tea Time ก็คือเวลาที่ทานชาเนี่ยแหละ แล้วก็ and Space จริงๆมันเป็น สิ่งมันเป็นบาร์ที่เราตั้งใจอยากจะให้คนมาใช้เวลา แล้วก็มาเรียนรู้ค่ะ แล้วก็มามีความสุขกับตอนดื่มชาอยู่ใน moment ตอนนั้นน่ะ หลายๆคนแบบอยู่ในกรุงเทพเนาะชีวิตมันวุ่นวายค่ะ ทุกคนไม่ค่อยมีเวลาหยุดนิ่งๆ เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยจะเป็นที่ที่ทุกคนหยุดอยู่ แล้วก็ใช้เวลาช้าๆ ที่เนี่ยจะเป็นที่ที่สอนทั้งให้ความรู้เรื่องชา ให้ทานชาอย่างถูกวิธี ชงชาได้ กลับไปกลับไปที่บ้านเนี่ย สามารถชงได้แบบที่ร้านเนี่ยแหละ ไม่ยาก แล้วก็จะสอนว่าต้องทำยังไง ทานกับขนมอะไรให้อร่อย แล้วก็ทำยังไงให้ทานชาแล้วมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ
อืมโอเค
ที่นี่มี Tealicious Tea Blending Workshop ค่ะ จริงๆ ไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรมาเลย แค่มีความสนใจเรื่องชา จริงๆมีคนมาเรียนหลายแบบมาก คือตั้งแต่คนที่ไม่มีความรู้เรื่องชาเลยแล้วอยากจะรู้ แล้วก็มีคนที่ชอบชาอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ตัวเองกำลังทานอะไร อยากจะศึกษาให้ลึกเข้าไปอีก แล้วก็มีเยอะมากที่สุดคือคนที่อยากจะเปิดร้านชากาแฟ อ่า หรือว่าคนบางคนชอบกินกาแฟแล้วทำยังไงว่า เอ๊ะ วันนี้ไม่อยากกินกาแฟแล้วทำเมนูชาอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ก็จะสอนตั้งแต่เบสิกเลยว่าชาคืออะไร ชงยังไง จับคู่ขนมยังไง blend รสชาติของตัวเองยังไง ให้มันแตกต่างจากของคนอื่น คิดว่าตัวเองชอบทำอะไร แล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่เราอยู่กับมันทุกวัน และยังจะมีความสุขไปเรื่อยๆ เอ่อ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดมาวันแรกแล้วแบบอยากจะมีธุรกิจของตัวเองเลย อาจจะเริ่มจากการไปทำงานในร้านที่เราสนใจว่าเราอยากจะทำ อย่างบางคนเนี่ยมาสมัครงานที่ร้านพี่ปาเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ้ย อยากทำธุรกิจชาแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ขอมาสมัครงานก่อน มาลองใช้ชีวิตในร้านดูว่า เอ้ย ถ้าเราทำเวลาใช้เวลาอยู่กับมันอย่างทุกวันน่ะ เก้าชั่วโมง แล้วซ้ำๆทุกวันแล้วยังจะชอบไหม อ่ะ ถ้าเรารู้สึกว่า เอ้ย สนุกดีชอบ ก็อาจจะมีทางไปต่อ คราวเนี้ยท้ายที่สุดแล้วการเปิดธุรกิจ เอ่อ เป็นแบรนด์ของตัวเอง เป็นร้านของตัวเองให้ยั่งยืน ปารู้สึกว่าต้องมีจุดแข็งที่ต่างจากคนอื่นที่ชัดเจน มันอาจจะคล้ายของคนอื่น แต่มันต้องหาจุดที่เป็นแบบจุดที่เรา stand for อ่ะ เหมือนกับว่าถ้าเขาคิดถึงเราจะต้องคิดถึงสิ่งนี้เท่านั้น อย่างถ้ามาที่ร้านพี่เนี่ยก็ต้องนึกถึงชาเบลนที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเราสามารถ customize ได้อะไรเงี้ย เราก็ต้องไปตามหาว่า เอ้ย สิ่งที่เราทำได้ไม่เหมือนของคนอื่นเลยคืออะไรก่อน อืม